สบายด,ดีพี่น้องกับทักทายสบายด,ดีสวัสดี FC ส,ส,สุขสุขคนเด้นเนาะยินดีตอนหับกันสู่สองงงานคือเก่าพี่น้องมงนนินิกายยุน้าคือเก่าเนาะมอน้ออกมาหลายคนพี่น้องออกมาบสุขคนเนาะลวก็สีผ้ากันเห็ดเนวกินกินยุน่าพี่น้องตอนนี้ก็ฝนสีตโต๊ะแล้วพี่น้องเอ้ยออกมาหน้าเนาะออกมาเห็ดขอบปุ่นกินยหน่ามือนี้พี่น้องหลายคนมาบนสุขคนอนะไรเนาะ พี่ไม่แล้วก็น,น้องอ้อีอ่เมย์พี่อนน้องมากำลังเตรียมเพ็ดขับปุ่นพี่น้องตอนนี้ก็กำลังสีเพ่นเพนเนาะกำลังสีเทียงพอดีเฮดกินเขาเทียงเลยพี่น้องก็มือว่านมือซื่อนี่ก็ออกมาอันนั้นเนาะพี่น้องออกมานอนหน้าเนาะกันน่อยๆใส่เบ็ดพี่น้องแต่หนามันจะขึ้นเนาะเบ็บดกะบม่ได้ใส่ในส่วนนี้ แต่ว่าก็พอใส่ได้ยุคั้นมีเหงือเนาะต้องเหงือเขียดจีนะเหงือกระปูมันบ่อยากกินพี่น้องเพราะว่าน้ำมันขึ้นเนาะไปพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิง่งแม่น้องอันกระรางเห็ดอันนั้นอยู่ไหนเนาะเห็ดข้าวปุ้นพี่น้องข้าวปุ้นเห็ดกินขึ้นจากพี่น้องเอก้กะอีแม่ก็เลยซื้อ,อข้าวปุ้นมาเห็ดกินพี่น้องเห็ดกินอยู่หน้าเขาเนาะ อันนี้ก็จะร่างคางหมอพี่น้องคางหมอต้มนำ้ำน้ำข้าวปุ่นให้แหละเอาหมออยู่หน้าเนาะพี่น้องอนนหมอกะสีประมาณน,นี้แหละหมออยู่หน้าเนาะแบบบันบานพี่น้องเห็ดตามอุปกรณ์เทามีเนาะตัวนี้ตีนไก่เด้อพี่น้องนี่เบื่อยอยู่วะดิเบื่อยอยู่บ่ มเอาใส่ฟืนอยู่หน้าเนาะเก็บฟืนแถวให้แถวหน้านี่แหละพี e ่น้องมาจุปนก็ก <unpredictable>. ็ลังตกพี่น้องบรรยากาศอยู่หน้าแบบนี้แหละส่วนนี้ก็สชีมีจะขีดอยู่ให้อยู่หน้าเด้อพี่น้องสบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเป็นกระปุกกระปุกเป็นกระปุกอยู่หน้ากิน ท้องหมากบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดกินกินอยู่หน้าแนี่มันจังไดนบรรยากาศเนาะซื้อกากินก็บว่ด้กินเดียวนี่เขาบ่บ่ได้เฮ็ดน้ำยาไก่เมียนมานเฮามีแต่เอาปลาเห็ดบ่ได้กินน้ำเขานี่น้ำยาไก่ไม่เนี่เฮ็ดน้ำยาไก่พี่น้องอันนี้ก่อนเลือดพอเคยล้างแล้วมหอมใส่หม้อหอมกระเทียมมันคืออยู่ิเท็ดค่ะอุ้ยสบายสิเลือด ผลแล้วลำยา<ล>ยะตะทูกะเ็บลำยาป่ากเบพักกระเตรียมไว้แหละพี่น้องนี่ดิพักเขาเหี้ยจักรโลกะปุกโลปลายสีโลปลายเอามาสำาพอได้กินนี่แหละพี่น้องเหี้ยจักี เพรที่มันหกักเอ้อน่ะโอ้ขี่สเสลงขงกยานผ้าตุ๊กซี่บอว่าเด็กคนคลองเองียงกระใครกลัวหักมาเอง่อวาอเอาไกล่ลงพี่น้องลงไปตบเอิกไก่เอกิเอกมันสีนันมันมนี้เหตน้ำยาไก่นามขบกยาตแต่นามรายผู กะทิห้ากองอนาคกองหาซิซงพดเพิ่มกะทิมันแห่งศีนามล่ก็กับพมมันมัเปลี่ยนเอาเสืกิบเอาพเลยเนาะให้ออไกเปลยแล้วก็เอามาสีพี่เนาะสีนอยี่แล้วก็ตำตำอยู่บ่เอาเพชรอยู่บ่เพชร นี่แม่เรากินบัวลายดอกผู้ได้บัวเพชรกับบัวักน้ำหนาบัวหนานชีเพชรในน้ำหนาสบัวผิเอันนี้เพชรในโตมันหนดแล้วมองไม่ออกผีน้ำหนาผเข้าตบขีน้าพ่อกเลค่ะขาผีน้ำหนาฮันแม่นี่พี่น้องบอวซนี่พอดีบัเพรเกินบัแล้วก็บันีกิน ถ้าอันนั้นไก่เขาเปื่อยเนาะแล้วก็ถ้ากระเทียมหลายอย่างของเขาเครื่องเขาเปื่อยต้มไว้อยู่นี่แลลลนหนลแหะพี่น้องเออพี่แต่แสบเนาะเห็ดอยู่หน้านี่ยพี่น้องพี่น้องตอนนี้เหางไก่สีเอาไก่เมื่อสีสกไก่เปื่อยเลย ตีตามแล้วก็เอาพริกเอากระเทียมเอาหัวหอมขึ้นมาตำเนาะโอ้พี่น้องเปลือยคักไพ่ว่าน้ำลายที่บอกว่ามันบกก็บ่ไดื่ลายเอาเวลาเสียงลงเด้อล่ะเด้อข้าวหนึ่งไงถ่ายคลิปกัน

เออสอยเอาก็ง่ายคือกัน,น,เ,อกนเอาเบิดเบิร์ดบอุนย่านแต่มันบมขุนแล้วน้ำแกงเงาใสามเส่นเนี่เคุณขุนใช่ไหมคุณยูขนาดนี้ได้คันหอมบวเติม้ังหนามะพ้าวพังนามเน,นี่ยคุณด้วดอกบินไก่ดไดเด้อเหลือได้ยาฮสิตำเดฟเป็นนิพีเนอะ เอาอันนี้อันนี้เดือดเลยเนาะสี่ตอนเดืยวเนาะเดี๋ยวหลังจากที่เฮาสีรอถาดตาไก่เนาะเฮากระปุงฐานนี่แหละพี่นอ้องเดี๋ยวเฮาสิมาใส่น้ํากะทิใส่นนนาะคําเลยไอตีนี่เดี๋ยวคนนําบ่อยมันแตกมันโอ้ยังหมดได้ line พสิขาใส่ไก่ก็ได้ ถ้าปรุงไปเนยอะไรพี่นอ้องปรุงใส่เกลือใส่ลำตาลใส่อัไน,น,นเนาะใส่พร่องนวดนนห,าาห้าตามพริกแลแล้วเนาะ มันเป็นสิ่งๆเดีย๋ยวให้แม่น้องอันตำไข่ออามีท่านดูได้ขบกระน,น่อยกระยอยอดีพี่น้อ,เองเอ้ยบางทิเพื่อสิตำเบิดนี่ก็สามเที่ยวสี่เที่ยวตำเพราะแต่มันหมาซื้อ

กินไกลล่ลงพี่นอ้องหมอเาอ,อเาปดได้เนาะโอ้พอดีเลยจินไก่เขาก็สิปรุงไว้บ้านเปือ่อยสันสิปัวไก่ก่อนนัดเนาะวนนันดีคืนดีเนาะพี่นอ้องมีเท่ายัางเสียมีดยังเสียผ่ายัางเสีย เียบ่มีตัวนั้นมค่ะมีตัวไงกัเียผ่าอีลยแตยังเสียอ้าวปงไหว้าท่ก็อืมีแต่หย่อนลงหมอซะลปงหมอชิลกเดโอ้หหหมอเงียออกมาเลยไปี่นองปงไหวเนาะ con vảy khoa anh nó vẫn thả. tôi này hao tăm lẹo rồi nó. đủ chưa jong nội phi tôi sụm sệt mày. àu ừ. ừ. mày bá. àu bá na. thê thả xài năm khoa cây. thịt thương... ลงเลยกะปิ้อเน็ยกะปิใส่แล้วเน็นกะปิจังเสี่มใส่กะปิได้ยังจะไ่ไนไ่เชื่อบก่สได้แล้วค่ะได้ด้วยเพาตัวนี้เออแม่นเดได้ ມັນມີນົວແລ້ວພີ່ນ້ອງມີແຕ່ເອົານ້ຳໜາລົກມັນກໍຊິປັນດ ເອີເສຍໄວ້ໃສ່ຂົ່ວໄກ່ປິດບິດດອົາາໃນີອາກຂອຂ້ອຍກົມໃຫຍ່ເຕີບລະດຂອพอແອນອັນນີ້ມີ2ໃ thì bơ đại nám, xinon không đấy nào nó, bơ cứ quả cứ kêu. Kêu nào đấy, cứ năm đấy ความเพชรกระสิบเข้ากัาน,นเลยได้นี่พี่นอ้องนี่เดาได้เดาแต่ไก่เ้าเนื้อเดาเสียวขัวไก่ขัวไก,ลวไกลไ่ลงมาในพี่นอ้องเอากระปีลงไปขัวพี่นอ้องนี่ขวัวกระปีใส่ไก่มันทันหอนมันดูว,ว่าทัานระลาย อืมเก็บจ๊ะละลายดีมื้อยอมแห้งพุ่นเนาะนี่ขัวนี่พี่น้องขัวไก่ให้มันหอมๆก่อนเฮาสิเทลงใส่นี่ก็กินได้เลยพี่น้อง เเาตองเหาได้ให้พี่น,อออน้องตีตแล้วฮาสิเทส่หมออเลยพี่นอ้องตอนนี้เขาขวาจนมันหอมเลยเนาะ เอจะได้กินเนาะแม่นุงน่งอ่ะไปเพื่อสิได้กินเรียบ้อยจ้อลไรพี่น้อ,นองทานะปกบอหมอตันนี้ค้างขึ้นอีกบ่ค้างรอกบนข้ตักลี่ยมค้างเหรอยับดา,าตัาากตงตาง,ง,งนี่ปงตงอ้ยยปึ๊บ

คุณบุลเล่ร้องไก่ส้งโลกเดี๋ยวไหวน้อยหน่อยก่อนเดือดพี่เนาะมันก่อนเดือดพี่เขาตุ๋นไว้คนคนป้าพี่เนาะโอ้คุณเป็นขุนเนาะป้าไปจะแสบขนาดขุนนี้เป็นยังวะ ตักินตักินไปกินอยู่เทิงเทียงพี่น้องเทเอาได้ตาัได้ตาถมัเได้ยาถือเอาได้ตได้ต่อาได้ เอาเบืนะตอนเนี่อน้อยเดียวตอนเอามาจุกจุพี่นอหอนบอ้ยเบได้เบืองนี่เป็นอเหอนแตกเป็นบ่เหนบ้ฟาฟา เดือดตัวเดือดตัวขังไวบ่ต้องตีโบเดือดห้องกินเลยเ้องจังมาข่างที่เดียวกันไฟอ่อนอ่อนกระตุ้วเดือดห้องกินเลยห้อาจังมาข่างน้ำกันไปพี่น้องแล้วแหละแหละโหไปใส่ไปเดี๋ยวเ้าขึ้นไปกินยูเทิร์นเทียงเนาะพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศคือเขามาหน้ามือน มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อกินงดเดือดกินแบบบุฟเฟ่ใจพัตตักหาบุฟได้สิตักเองเอาบอสที่หายเท่านี่เอาเอาเอาตีนออกโอ้เดี๋ยวเอาลูกหม้อเอาลูกนี่ตีนมันโอ้มาหน้าจังตักให้คอยอะไรสักเดี๋ยวคอยจิตักออกก่อนกเอาก่อนเดือดดิยิ้มเข้าวเลยพี่น้องสิบ่ได้กินข้าวสาวคอยวข้าวแงรู้สึกว่าท้องสีแบบที่ขาด ที่ขาดอาหารแบบคือสิแบบมันบดอันนั้นทางไหนบดไขมันดังคือไกินขาวกินหนักมันถ่ากินอันนี้ฮีแล่มากก็ได้เอาใส่สิเอาสีไฮคอยหายบอดด้วยสก้อยเอายู่ก้อยเอาลดสิก้อยเองบ้างไหมคอยกับสี้อยเอาเองกินเบิรดอยู่ดิโอ้เสียงดังได้ล่ะเอาเสียงลงกเนี่ยเร็วนกอ้นเอาเสียงลูกเนี่ยลูกละ ตักแบบบุฟเฟ่ด้วยพี่น้องเขาเห็นกินเองเขาตักแบบบุฟเฟ่ได้ที่พอไปหวยเนาะจะก็อย่างไปใส่จะไปหัวจะอย่างไปใส่เดี๋ยวเขากินทั้งเอาหนังหัวขายนักจีนจีนหลงเลยนะอีกแล้วเดี๋ยวคอยสิตักเองเอาใช้น้ำลายมันเป็นจืดไปหมด ขุนป่ะพ่อตักมาแล้วตอนมันอยู่ยลุ่มขุนบ่ะอ,อ,อยู่ในหมอขุนบัตรขคนเนาะแต่ตว่านี่ก็บยาขุนปันไดมันเป็นน้ำอันนี้ได้ขาตำโบโบละเอียดข้าตวตุ้ยจีข๋ขุนข้ามาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อกินอยู่หน้าพี่น้องกินอยู่ถึงเทียงเหมือนเปลี่ยนบรรยากาศเนี่ยแต่ต้องใส่น้ำได้ละเด้อต้องะกินว่ะน้ำได้แล้วพ่อ เด้อน้องโอนนึกน้องโอนมาเด้อเสียงเสียงมันขึ้นมากเดยน้องโอนน้องโอนเอาเสียงลงในที่ลูกน้องโอนเสียงดังเอาแต่ตอนอันนี้มันก่อนพี่น้องนี่ยาแล่ะอาจังสี เติมอันานั้นนะบางอาเอาไหมขุนก่อนถ้วยไม่หนอยมด้มา้นมาเด้อมเ้อ <c oughs> ม,มเอเ,มอเอดเงงอ,เม,อมา้นม มเอาเา็หแม่แน่เห็นตัวลูกม่เหับน่าโทรศัพท์เข้นมากเลอตอนน้ำแม่เพื่นะพูนๆไปทางล้างอ่างไปทางล้างอายพีเห็นไหมเห็นไหม

ยุ่งก็ได้ไปสิกรูขอให้ยุง่งยุง่งไงไปพี่น้องเอ้ยแซ่บน้องขอบุญเฮาเดี๋ยวกินขอบุญก่อนพี่น้องกินจนหอวมือแหงกผู้แหละขบุญถือเมื่อนำถือเมื่อนำ ไปพี่น้องแหลวก็ทราบคิมนี้กับจีดอเบิร์เพียงสำนีเดอเนาะขอบคุณกับใจเอฟซีเบอรสุภูทุกคนพี่น้องที่เข้ามาติดตามทำชมเนาะเดี๋ยวไว้พอกันใ่คลิปหน้าพี่น้องน้องอนกัสจีขอตัวลาไปก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้ไปบ๊ายบายเน่ยบ๊ายบายพี่น้อง